กลับมาอีกครั้งหนึงสำหรับเกม One Gun ของเรานะครับ ผมได้ดูโฆษณาอีกรอบปุ๊บ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ดูโฆษณาเรียบร้อยนะครับ คือผมขอคำแนะนำจากคนผู้ดูนิดนึง คือผมเล่นเกมนี้แล้วแบบรู้สึกว่าโคตรรันทดเลยว่ะทุกคนนะ ก็ใครมีอะไรที่แบบสบายๆง่ายๆทำให้ผมแบบชนะง่ายๆหน่อยก็บอกกันหน่อยนะ คือตอนนี้เล่นไปโคตรรันทดเลย <laughs> เล่นยังไงให้มันรันทดขนาดนี้วะ โอ้โหโคตรเซ็งเลย โอเคเราไปเล่นกันดีกว่า คือว่าผมฟาร์มยังไงนะทำไมเวลกูเยอะจังเนี่ยเออฟาร์มยังไงอะพี่เวลเยอะจังนะครับนะ ก็เราไปดูกันนะครับผมฟาร์มด่านนี้นะครับ250มันเป็นด่าน AK นะ ซึ่ง AK นี่ก็แบบไม่ drop สักทีนะ ก็เล่นจนหลอนแล้วนะยังไม่ drop เลยนะครับ ก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับนะ ก็โอเคแล้วก็ยืนนิ่งๆก็ยิงไปชิวๆนะเพราะว่าค่อนข้างแบบมือโปรนะค่อนข้างชำนาญละนะค่อนข้างเก่งแล้วไง แล้วก็แบบไอสัตว์เลี้ยงนี่ดูโฆษณามานะครับ ส่วนหมวกนี่ก็ซื้อเอานะครับ ซื้อนะครับ30,000นะครับไม่แพงเท่าไหร่นะครับ คือมันบวก damage 8ก็จัดเลยนะครับไอ้เหี้ยไอ้ตัวนี้แหละคือ ผมยังเกลียดมันเลยเว้ยทั้งหน้าตาทั้งแบบรูปร่างอะก็มันก็กากแล้วเรียบร้อยครับผมนะชิวๆหวานเจี๊ยบ ว่าแต่ไอ้พวกปืนนี่มันซื้อแล้วมันได้อันสีม่วงๆเนี่ยมันถ่ายยังไงครับทุกคนนะนะทุกคนนะผมสงสัยว่ะแล้วไอ้ปืนลูกซองนี่เฮ้ยน่าสนใจว่ะปืนลูกซองกับไอ้ปืนกลนี่ไหนดีกว่ากันนะคือปืนไหนดีก็บอกผมหน่อยนะผมค่อนข้างเล่นเกมนี้ไม่เป็นเลย คือแบบมีอะไรก็อย่ากักนะครับบอกเม้นบอกผมหน่อย <laughs> จะได้แบบเล่นต่อได้ไง ผมจะได้แบบมี part ต่อไง คือนั่นแหละนะอย่ากักนะกัก <laughs> อย่ากักทุกคนแบ่งปันกันหน่อย อันนี้อะไรเนี่ย มาดูเลยน้องวางกับระเบิดก่อนนะครับ แล้วก็ยิงไปนะครับโอ้ยมันคือผมตอนนี้ผมมีปืนโกงไง แล้วก็ stat นี่ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับสำหรับปืนอะไรไม่รู้นะครับนะ มันเป็นปืนกลเบาอ่ะผมเรียกว่าปืนกลเบาอ่ะแล้วก็หมวกนี่อย่างเท่เลยนะครับสัตว์เลี้ยงของเรานี่โอ้โหบอนจินะครับไอ้เหี้ยปีศาจเลื่อยยนต์นะครับนะ ก็ค่อนข้าง easy นะครับตานี้ ก็คือด่านที่มันยากมันก็ยากเกินนะครับเฮ้ยบอสนี่ไงเรียบร้อยครับโดนระเบิด แล้วก็โดนระเบิดอีกรอบหนึ่งนะครับโอ้โหค่อนข้างง่ายนะครับบอสตอนนี้ คือบอสเทียนเดินเนี้ยโหง่ายหมดเลยนะง่ายทุกตัวเลยครับเจอกับระเบิดเข้าไปนะ ผมอยากรู้ว่าทุกคนไอ้ด่าน600เนี่ยมันจะซ้ำใดกันเชียวนะครับนะ ก็มาท้าทายกันสักหน่อยนะครับนะเอ้ยอะไรเนี่ยแค่ยิงก็รู้สึกว่าจะแพ้นะครับทุกคนนะเชี่ยถึกเกินถึกถึกจัดถึกจัดถึกถึกจริงถึกจริงทุกคนเอ้ยแมงปอนมาจากไหนเนี่ย มันยังตามผมอยู่เลยครับมันยังตามมาตามผมนะครับเอ้ยเหี้ยเกิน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 แหละเศร้าเศร้าเศร้าหมอเศร้า ว่าแต่ไอ้กล่องนี้มันหายังไงวะไอ้เนี่ยกล่องพวกเนี้ยเดี๋ยวมาดูหน่อยเอ้ยมันอ๋อมัน teleport มาไว้เอายังไงนะครับอันนี้ดูโฆษณาได้นะครับ เอาดูได้ทำไง ก็ดูสิครับรออะไร จัดไป โอเคครับทุกคนผมจะได้สร้อยพวงหลีอะไรสักอย่างครับโอเคกดดูกันดีกว่านะครับนะนะครับ โอเค ตอนนี้คือผมได้อะไรสักอย่างนะผมดูประมาณ15รอบนะโฆษณารอบละ30วินะครับนะ ก็เดี๋ยวผมขายของที่มันไม่จำเป็นทีนะครับเฮ้ยชิบหายละเมื่อกี้คือของที่กูได้มาหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบ ก็ตอนนี้คือผมได้ดูโฆษณามานะครับนะซึ่งผมได้สองอย่างนี้มานะครับ คือดูจนงอมตอนเนี้ยดูไปประมาณ30กว่ารอบนะ รอบละ30วิเหมือนเดิมนะครับนะคือมาดูกันนะครับนะ หมวกนี้บวก HP regen 2ครับ แล้วก็บวก220 HP ครับ เฮ้ยโคตรดีเลยว่ะ อย่างเจ๋งเลยนะครับนะสมมติเป็นของแดงที่ผมนั่งดูโฆษณาจนงอมนะครับนะ เดี๋ยว มันจะมีอีกอันนึงนะครับ มันคืออะไรสักอย่างนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ มันเป็นนาฬิกานะครับบวก damage 20%เฮียอย่างเยอะเลยว่ะ แล้วมึงลบ HP ทำไม290เนี่ยแม่งโคตรย้อนแย้งเลย